สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องไฮไลท์ลิซ่ากับ DJ snake ที่ไนท์คลับในลาสเวกัส จากสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่แฟนๆแชร์มาให้ชม โดยก่อนหน้านี้พ่องูได้มาสปอย โพสต์รูปลิซ่าพร้อมข้อความ party time ให้แฟนๆได้ติดตามลุ้นว่าจะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกัน
It's party time.
ล่าสุดในวันนี้ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด DJ snake ก็ได้โพสต์อัปเดตต่อเนื่อง แชร์โมเมนต์เผยบรรยากาศในงานปาร์ตี้สุดมัน พร้อมท่าเต้นสุดแพรวพราวของลิซ่าในปาร์ตี้พ่องู แน่นอนค่ะ ว่าเมื่อแฟนๆได้เห็นก็หวีดกันใหญ่ แสดงความเห็นกันรัวๆกับโมเมนต์นี้ของน้องที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน ซึ่งแอดก็ขอรวมโมเมนต์มาให้ชม พร้อมคอมเมนต์ จะว่าอย่างไรบ้างมาฟังกันเลย รู้สึกห่วงลูก อารมณ์เหมือนลูกถึงวัยไปเที่ยวผับแล้วอีแม่นั่งห่วงที่บ้าน เหมือนพ่อพาลูกสาวมาออกงานด้วย เห็นไอ้เต้าเสือมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย พี่งูพาสาวเข้าผับเต้นได้แซ่บมาก หอมกลิ่นความปังมาแต่ไกลๆเลยจ้าลูกสาว พบคนข้างรักเต้าลิส ลูกสาวพวกเราชาวไทยอีกหนึ่งอัตรา ข้างรักหนักมากจ้ะพ่อ เมื่อลูกสาวเพิ่งเข้าผับครั้งแรก เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นครั้งแรกจริงๆ เป็นคนไทยเหมือนกันแต่รู้สึกอิจฉาต่างชาติมาก ใครฟิน ฉันเองค่ะ ลูกแม่โกอินเตอร์ไปเลยลูก อารมณ์ลูกสาวถึงวัยเข้าผับแล้วนะ อีแม่ถึงห่วงก็ต้องทำใจ ลูกสาวโตเป็นสาวแล้ว และนี่ค่ะก็เป็นโมเมนต์แฟนๆ พร้อมโมเมนต์ลิซ่าแบล็คพิงก์กับ DJ snake ซึ่งแอดก็ขอรวมโมเมนต์มาให้ชมกันแบบเต็มๆ ว่าแต่งานนี้ลิซ่าไปได้ยังไง พ่องูเขาส่งเครื่องเจ็ตมารับเองเลยหรือเปล่า ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ